สำนักพระราชวังออกแถลงการณ์ฉบับที่ 3 คณะแพทย์รายงานว่าการถวายการรักษาเพื่อนำนิ่วออกจากท่อพระวักกะหรือไตขวา ผลเป็นที่น่าพอใจ ไม่มีภาวะแทรกซ้อน พระอาการทั่วไปเป็นที่น่าพอใจ และจะเสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับพักฟื้นณวังสระประทุมในวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤศจิกายน 2556 14 พฤศจิกายนของทุกปีตรงกับวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริโครงการฝนหลวง โดยทรงวิจัยด้านวิชาการและสภาพอากาศ และพระราชทานโปรดเกล้าให้หน่วยงานทดลองปฏิบัติจนประสบผลสำเร็จทำให้ประสบนิกรมีน้ำกินน้ำใช้ และพืชผลการเกษตรอุดมสมบูรณ์จนถึงทุกวันนี้ คือวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ตำรวจแม่ฟ้าหลวงสกัดจับขบวนการค้ายาบ้ารวบผู้ต้องหา 1 คน ยึดสารตั้งต้นบรรจุขวด 80 ขวด รวม 200 ลิตร สามารถผลิตยาบ้าและยาไอซ์ได้ 30 ล้านเม็ด ผู้ต้องหาอ้างมีคนว่าจ้างให้นำของไปส่งที่บ้านเทิดไทย โดยบอกว่าเป็นน้ำยาล้างจาน
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E